จังหวัดเชียงรายได้แก้ปัญหาภัยแล้งโดยใช้งบประมาณในการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนนะคะด้วยการขุดลอกคลอง ขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลนะคะและซ่อมแซมระบบประปาชุมชนค่ะติดตามได้จากรายงานค่ะ
ในปี 2563 ประเทศไทยมีพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้งกว่า 27 จังหวัด สืบเนื่องจากเมื่อปี 2562 มีปริมาณฝนตกน้อยกว่าค่าเฉลี่ย12% ส่งผลให้ปริมาณน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติมีน้อย น้ำในอ่างเก็บน้ำมีเพียง22%ของความจุรวมทั้งหมด จังหวัดเชียงรายเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ประสบปัญหาดังกล่าว โดยกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงรายได้ติดตามปัญหาภัยแล้งตั้งแต่วันที่ 19 ตุลาคม 2562 เป็นต้นมา พบว่าในพื้นที่กว่า 15 อำเภอ 77 ตำบล 652 หมู่บ้าน ได้รับผลกระทบขาดแคลนน้ำเพื่อใช้ในการเกษตร ในการนี้หลายภาคส่วนในจังหวัดเชียงราย จึงได้เตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งปี 2563 โดยเสนอของงบประมาณเพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ เน้นทำการขุดลอกคลอง ขุดเจาะบ่อน้ำบาดาล และการซ่อมแซมระบบประปาชุมชน ตัวอย่างเช่น ที่บ้านใหม่ดอยลาน หมู่ที่ 21 ตำบลดอยลาน อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย ได้มีการของงบประมาณในการขุดลอกลำห้วยน้ำเหลือง เพื่อผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยเอี้ยง และรองรับน้ำฝนเพื่อใช้ในการทำการเกษตร ปลูกข้าวในช่วงที่ฝนขาดช่วงนี้
ก็ ช่วงหลังๆนี่มันก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับน้ำนะครับน้ำมันแห้งนะ มันก็ เกิดภัยแล้งอย่างต่างๆนะครับอย่างปีที่แล้วนี่เข้าในนาเนี่ยมันก็ได้แค่ 50% นะครับแล้วถ้าหากว่ามีแรงที่ ยังฝายหรือว่าไอ้ ลำห้วยที่ขุดอยู่นี่นะครับมันก็อาจจะ ช่วยลดปัญหาของเกษตรกรได้เป็นอย่างนักนะครับ
โครงการแก้ปัญหาภัยแล้งของจังหวัดเชียงรายดำเนินการเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ให้มีน้ำใช้อย่างเพียงพอ และเสริมสร้างคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ภาพันธ์ มเทวิน สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงราย รายงาน